สวัสดีนะครับ ตอน เขาเรียกอะไรดีอ่ะ จะเที่ยงแล้วนะครับ อ่ะวันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ เมื่อเช้าโพสต์ไม่ได้นะครับ แฮงครับเมื่อคืนหักไปหน่อย อันนี้มาพบกับรถตู้ทึบนะครับ วันนี้เป็นรถบริษัท ตู้ทึบแล้วก็รถลูกค้าประจำนะครับ มา2-3 วันวันนี้คันนี้มาจอดรอได้ประมาณชั่วโมงนะครับ รอยางขอบ15นะครับ รอยาง XCD ขอบ15นะครับกำลังเข้ามานะครับ ประมาณ40 นาทีกำลังรถอีก40 นาทีก็น่าจะถึงนะครับ แล้วก็นี่ครับ ล้อแม็กบรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยเดิมมีให้เลือกอยู่เหมือนเดิมนะครับดูครับ มีให้เลือกอยู่เหมือนเดิม เมื่อกี้ก็จัดไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ออกไป1คันนะครับ เป็นรถของ ป๋าสมจิตนะครับ สีชมพูนะครับ เมื่อกี้ออกไปแล้วนะครับ1คันนะครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของเฮียคาเชนนะครับหจก PNN นะครับ ขนส่งนะครับคันนี้ของเฮียคาเชนนะครับ นี่ครับรถตู้ทึบนะครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ทำการฝึกงานนะครับ พี่นึกไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงลูกนะครับ พี่นึกนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงลูกนะครับ อยู่ครบนะครับ เนี่ยกำลังหัดเติมลมอยู่นะครับ อันนี้ก็ ตะกล้วยก็ไม่ต้องเป็นห่วงลูกนะครับ อันนี้ก็แหลมออกทุกวันนะครับ เหงือกครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ <laughs> อันนี้ก็ฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ฝึกเดี๋ยวก็เป็นนะครับ อันนี้โดยโค้ชครับ โค้ชใหญ่ก็ ช่างโก้ครับ นับวันถอยหลังนะครับ ช่างโก้นะครับ นับวันถอยหลังนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะฝากเมียไว้กับใครนะครับ จะฝากไว้กับคนข้างบ้านก็ไม่ได้นะครับ แย่เลยคิดถึงแย่นะครับ อันนี้ก็ฝึกนะครับ อันนี้ทำการฝึกอยู่นะครับ อันนี้ต้า สล็อตนะครับ ติดตามชื่อตัวนี้ได้นะครับต้าสล็อตนะครับ นี่ครับ ดาวรุ่งดวงใหม่นะครับ <laughs> ต่อไปก็มีสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับ อีกไม่นานนะครับ สัญลักษณ์ของตัวเองข้างหลังนะใช่ไหมได้ข่าวว่าข้างหลังใช่ไหม
ไม่เอาว่า
<laughs> อันนี้ก็วัดนะครับ วัดสเปิบนะครับ นี่วัดสเปิบนะครับ เด็กวัดสเปิบนะครับสเปิบเพชรบูรณ์นะครับนี่เอามาฝึกต่อนะครับ บอกพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อยู่ได้นะครับ สั่นพับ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 เลยนะครับ <laughs> นี่ครับยางเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ XCD 14 ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ XCD 225 75 14 มีของอยู่ 20 เส้นนะครับ มีอยู่ 20 เส้นนะครับ แต่เมื่อกี้ขายไปแล้ว ขายไปหน่อยแล้วครับ ก็เหลือน้อยลงนะครับ เดี๋ยว225 75 14 225 75 15 มาลงอีก100นึงครับ เดี๋ยวมาอีกลงอีก100นะครับ อีกประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงของมาลงนะครับ อีก100เส้นนะครับ แน่นแน่นครับแน่นแน่นหนึบไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ วันนี้นะครับ จัดให้เลยนะครับ ว่าจะเป็นล้อแม็กเพลาเดิมเพลาลอยนะครับ กระทะ นะครับจะเป็นกระทะนะครับ กระทะบรรทุกนะครับใบละพัน15ใบละพันนะครับ 10 เอ้ย14ใบละพัน15ใบ1,100มาครับ นี่ครับ แตกรั่วซึม3 เดือนเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวครับไม่มีทุกกรณีนะครับเข้ามาเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะ เป็นล้อแม็กเอาเดิมเอาลอยครับนี่ครับ จะเป็นล้อแม็กนะครับอันนี้เดี๋ยวชั้นเดี๋ยวผมมาเพิ่มนะครับชั้นเดี๋ยวมีมาเพิ่มนะครับตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อน นะครับล้อแม็กแล้วก็มีแค่นี้นะครับสต็อกลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานก็จะส่งให้ลูกค้าประมาณ 7-8 เจ้านะครับส่งมั่งวิ่งส่งเองมั่งนะครับส่งนครปฐม สามพรานไปอีก1คู่นะครับ แล้วก็ ส่งแถวอยุธยาอีกนะครับส่งไปอยุธยาอีกนะครับลูกค้าซื้อไปใส่เองนะครับอีกอยุธยาอีกนะครับ แล้ววันนี้ก็จะส่งอีกนะครับ1คู่นะครับศรีสะเกษนะครับ แม็กหน้าหลังนะครับ1คู่นะครับใส่ All New 2020 นะครับตอนนี้แพ็คของกำลังทำการแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ นี่แพ็คของนะครับแพ็คล้ออันนี้ล้อแม็กล้อแม็กล้อหลังนะครับเดี๋ยวก็ทำการจะส่งให้เลยนะครับนี่ครับ พันกับมัมมี่นะครับดูครับ รอจะส่งให้ลูกค้าน็อต อยู่ด้านในเรียบร้อยนะครับน็อตอยู่ด้านในเรียบร้อยนะครับฝาครอบก็อยู่ด้านในครับแถมให้หมดนะครับ นี่ครับลูกค้ามานั่งรอนะครับสวัสดีครับพี่ หล่อหน้าใสๆนะครับอันนี้มาจากเฮียคเชนนะครับ คนไหนอยากจะใส่อะไรอยากจะทำอะไรนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ล้อตะเก่งนะครับ081นะครับ919 1976นะครับ081นะครับ919 1976แม็กไม่ว่าจะเป็นยางซิ่งแม็กซิ่ง ทักเข้ามาได้เลยครับ สวัสดีครับ